สนับสนุนการเดินทางโดย สายการบินเวียดนามแอร์ไลน์ Pearl Vacation ดาวน์โหลดนิตยสารเที่ยวรอบโลก และนิตยสาร Barefoot ได้ที่ Travel Book Application อุ่นใจในต่างแดนด้วยประกันการเดินทางจาก เอ็ม เอส ไอ จี
ออกเดินทางจากฮอยอันครับด้วยการนั่งรถมาที่เมืองดานังครับเสร็จแล้วนะครับเราก็นั่งเครื่องบินนะฮะต่อมาที่กรุงฮานอยครับใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับก็มาถึงที่นี่ครับเมืองหลวงของประเทศเวียดนามครับ สิ่งแรกที่ผมสัมผัสนะฮะเมื่อมาถึงฮานอยครับคือความแน่นครับคุณผู้ชมครับแน่นไปด้วยตึกรามบ้านช่องครับแล้วก็ผู้คนรวมถึงการจราจรด้วยนะครับด้วยเวลาที่จำกัดนะครับผมขอพาคุณผู้ชมมาเที่ยวย่านสุดฮิตในฮานอยแล้วกันนะครับนี่คือย่านโอควอเตอร์ครับและนี่คือทะเลสาบคืนดาบหรือว่าหวานเกี่ยม Lake นั่นเองครับ ในอดีตนะครับพระเจ้าเลไทโตได้นำดาบจากเต่าศักดิ์สิทธิ์ในทะเลสาบแห่งนี้ครับไปต่อสู้กับพวกต้าหมิงจนปลดปล่อยประเทศให้เป็นอิสระครับภายหลังพระองค์ทรงเรือมาที่กลางทะเลสาบครับเพื่อคืนดาบให้กับเต่าศักดิ์สิทธิ์จนเป็นที่มาของทะเลสาบวานเกี่ยมหรือทะเลสาบคืนดาบนั่นเองครับ เดินเล่นแถวทะเลสาบสักพักครับผมก็รู้สึกเหนื่อยครับผมก็เลยมาเจอที่นี่ครับร้านอาหารบนตึกอัลโดโอ้โหบรรยากาศดีมากๆครับ เอกลักษณ์ของฮานอยอีกหนึ่งอย่างครับก็คือการจราจรนั่นเองครับเป็นการจราจรที่สับสนยุ่งเหยิงวุ่นวายมากๆครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะฮะว่าผมจะเล่นอะไรกับการจราจรที่นี่ได้บ้างครับ อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมมาฮานอยและอยากมาทำมากๆครับก็คือการนั่งจิบ น้ำมะนาวแบบนี้นะครับแล้วก็ชมจราจรที่วุ่นวายของเมืองฮานอยนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างคุณผู้ชมไปข้ามถนนให้คุณผู้ชมดูเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าการข้ามถนนต้องใช้ใจข้ามเท่านั้นนะครับตานี่ไม่เกี่ยวเลยทีเดียวแต่ผมไม่กลัวครับเพราะว่าผมทำประกันมากับ เอ็ม เอส ไอ จี แล้วเรียบร้อยนะครับกับ Mobile Application ของเขานะครับถ้าผมเป็นอะไรขึ้นมาก็ มีคนรับผิดชอบแล้วล่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอนั่งจิบน้ำมะนาวแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปข้ามถนนให้ดูนะครับ แล้วเจอกันครับฮานอย ที่สุดท้ายครับก่อนที่เราจะโบกมือลาฮานอยครับคือที่นี่ครับสามสิบหก Street นั่นเองครับเป็นย่านหัตถกรรมเก่าที่มีประวัติยาวนานกว่าหกร้อยปีครับคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับที่นี่ก็จะแปรสภาพเป็น night market ครับคุณผู้ชมครับซึ่งจะคึกคักไปด้วยชาวเวียดนามแล้วก็ชาวต่างชาติครับที่มาจับจ่ายซื้อของครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อผ้างานฝีมือที่ทำจากไม้เครื่องเขินนะฮะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับคุณผู้ชมครับซึ่งตอนนี้นะฮะผมก็หาถนนที่ใช่อยู่นะครับแล้วก็จะหาร้านแวะอยู่นะครับ ในที่สุดครับผมก็มาเจอร้านนี้ครับคุณผู้ชมครับในประเทศคอมมิวนิสต์แบบนี้นะฮะมีสินค้าหนึ่งนะฮะที่ผมอยากจะซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือโปสเตอร์นั่นเองครับเนื่องจากโปสเตอร์ที่นี่นะครับเป็นศิลปะที่หาชมได้ยากครับเพราะว่าวาดด้วยพู่กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ข้อความในโปสเตอร์ต่างๆเหล่านี้นะฮะก็บ่งบอกถึงความมีวินัยครับเป็นคำสอนนะฮะของลุงโฮด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นของฝากที่ดีเลยทีเดียวครับ Hello Hello เอ้ยจะจะปะจะปะ จะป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 ะ เดินมาสักพักครับผมก็บังเอิญเจอวัยรุ่นชาวเวียดนามเป็นแก๊งเลยทีเดียวครับผมก็เลยขอชนแก้วเขาหน่อยครับ นี่แหละครับนี่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นร้านกาแฟนั่งเมาส์ครับแล้วก็เป็นที่รวมของวัยรุ่นนะครับที่ถนนฮังบงนั่นเองนะครับแถวสามสิบหก Street นะฮะถือว่ามีสีสันมากๆคุณผู้ชมถ้ามาฮานอยห้ามพลาดเลยเด็ดขาดด้วยประการทั้งปวงครับ สุดยอดจริงๆเลย การเดินทางของ Trip Finder ยังดำเนินต่อไปนะครับติดตามกันได้ในช่วงหน้าครับรับรองสนุกแน่นอน